สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปนี้เราจะมาในข้อที่ว่า ถ้าคุณได้ไปทำบุญกับเขาคนนี้ คุณคิดว่าเขาจะขอพร กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอธิษฐานเรื่องอะไรบ้าง สมบัติพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์นึกถึงใบหน้าของเขาคนนั้นนะคะ คนที่คุณอยากจะไปทำบุญด้วยนะคะคนที่คุณอยากจะไป เข้าวัดนะขอพรกับไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเนี่ยนะคะคุณคิดว่าเขาจะขอพรเรื่องอะไร นะเกี่ยวกับคุณหรือเปล่าเกี่ยวกับสิ่งใด ซันคนที่เกิดในวันอาทิตย์ธาตุไฟ แอรุราศีเมษธาตุไฟยูเรนัสชาตลมมิถุนกุมเทรัสราศีพฤษภธาตุดิน เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ แคปริคอนราศีมังกรธาตุดินไฟธาตุไฟเมษสิงห์นูนแล้วก็ วีนัสราศีพฤษภราศีตุลตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี53 1 10 20 23 2แล้วก็16นะคะมาดูกัน พลังงานของ คุณและเขาคนนี้นะคะ ที่คุณอยากไปทำบุญนะคะ แล้วก็อธิษฐานขอพรร่วมกับเขา เขาเป็นใคร The Wheel of Fortune เป็นคนที่อยู่ในชีวิตของคุณนะคะเป็นเหมือนคู่รัก บางคนท่านบอกว่าเนี่ยนะคะฉันสัมผัสรับรู้ได้ว่าคนคนนี้เป็นคู่รักของฉัน เป็นแฟนของฉันในอนาคตก็ได้ด้วยนะคะ คือแบบอยากจะไปไหนมาไหนด้วยกันอยากจะไปเที่ยวอยากจะไปทำบุญหรือว่าอยากจะเจอหน้ากันอยากจะคุยกันอารมณ์นี้นะคะเป็นคนที่คุณรักมากๆนะคะแล้วก็เหมือนกับ คือสนใจเขาอะคลั่งไคล้หลงไหลในตัวเขาชอบเขามากเลยแต่ถ้ามีโอกาสได้ไปทำบุญ ร่วมกันนะคะ คุณก็อยากจะรู้ว่าคนคนนี้ เขาจะขอพรเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ ได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวได้มีโอกาสไปใช้ชีวิตนะคะ ริมชายหาดริมทะเลหรือว่าไปเที่ยว2ต่อ2เนี่ยนะคะ ประมาณที่แบบเขาจะขอพรอะไรบ้างนะเกี่ยวกับคุณหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า คนที่คุณถามถึงคนที่คุณอยากจะไปทำบุญร่วมด้วยคนที่อยู่ไกลจากคุณนะคะบางคนบางท่านเป็นพลังงานของคนรัก นะคนที่รัก ถ้ามีโอกาสได้ไปทำบุญด้วยเนี่ย เขาจะขอพรเกี่ยวกับอะไรมาดูซิ มีคุณอยู่หรือเปล่า พรข้อที่หนึ่งที่เขาอยากจะขอ3เหรียญ เขาอยากจะขอพรเกี่ยวกับในเรื่องของ การปรับความเข้าใจ การพูดคุย การสื่อสารอะไรบางอย่างนะคะ ที่เขาเหมือนกับว่า คือเขาไม่สามารถพูดเองได้นะคะ ก็เลยเหมือนอยากจะ ให้มีคนมาช่วยเขาในเรื่องของการพูด หรือว่าตกลงเจรจาบางอย่าง ให้คนอื่นเข้าใจเขา ให้คนคนนั้นน่ะเข้าใจเขา โดยที่แบบคือมีใครสักคนเถอะที่มาช่วยปรับความเข้าใจ นะ ให้คนคนหนึ่ง เข้าใจความคิดความรู้สึกของเขาสักทีนะ เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบทำตัวแบบนั้น หรือว่าทำนิสัยไม่ดีกับคนคนนั้นอารมณ์เนี้ยนะ เขาอยากจะเหมือนกับว่าขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะดลจิตดลใจให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยไปอธิบายไปพูดไปเล่า นะบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับตัวเขาว่าเขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะ นะคะ อย่าเข้าใจเขาผิดนะอารมณ์นี้นะคะ ไม่อยากจะให้คนอื่นนินทาว่าร้ายเขาว่าเขาเป็นคนนิสัยไม่ดีนะ อยากจะให้คนอื่นเข้าใจเขานะคะ ว่าเขาเป็นคนดีนะ เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำแบบนั้นจริงๆ และพรข้อที่2นะคะ เขาอยากจะขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มอบความสุข ให้กับคนในครอบครัวของเขา นะคะ อย่าทะเลาะเบาะแว้งกัน นะ อย่ามีปากมีเสียงกันหรือว่านะ เหมือนกับอยากจะให้ครอบครัวสุขสบาย มีความสำเร็จ มีความร่ำรวยนะ โดยมาจากอาชีพการงานของเขานะคะ รายได้ของเขา แล้วก็นะ จะได้พาคนในครอบครัวไปเที่ยวอารมณ์นี้ อารมณ์ที่แบบเป็นลูกรักของคนในครอบครัว นะคะ อยากจะมีรายได้เงินก้อนใหญ่ๆ พาคนในครอบครัวไปเที่ยวไปใช้ความสุขร่วมกัน ไปมีความสุขร่วมกัน นะคะ ประมาณเหมือนขอโบนัสเลยนะคะ ขอรายได้สิ้นปีเยอะๆนะคะ และข้อที่3 เขาอยากจะมีปาฏิหาริย์ เกี่ยวกับ ในเรื่องของความสำเร็จในชีวิต อยากจะเหมือนกับว่าหมดเวรหมดกรรมเกี่ยวกับ กรรมในครอบครัวนะคะ ใครที่เหมือนกับว่ามีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวปัญหาความรัก เขาอยากจะให้หมดเวรหมดกรรมเรื่องตรงนี้ไปอะนะคะ หรือว่าถ้าแบบ คนคนนี้นะที่เขา ไม่มีแฟนนะคะ แล้วเขาก็ไปขอเนื้อคู่ นะคะ ขอให้ เขาได้เจอเนื้อคู่ ขอให้คนข้างๆเขา ถ้าเขาไปกับคุณ เขาบอกว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจนะ ให้คุณเป็นเนื้อคู่ของเขานะ เป็นคู่รักของเขาได้แต่งงาน ได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะ เนี่ยนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้หมดเวรหมดกรรมสักที ให้หมดปัญหาในเรื่องของการที่คบหาดูใจกันสักทีนะ ได้เป็นเนื้อคู่ได้เป็นคู่รัก ได้แต่งงานนะคะ เป็นครอบครัวกันสักที และ เขาก็อยากจะขอให้คุณเนี่ย ยอมรับรักเขานะคะ ยอมแต่งงานกับเขา เปิดใจให้กับเขา แม้ว่าเขาจะมีฐานะที่ต่ำต้อยกว่าคุณนะคะ พลังงานของคนคนนี้เหมือนกับว่าเขาเข้าใจว่าตัวของเขาเนี่ย มีในเรื่องของฐานะ มีในเรื่องของความรู้ความสามารถที่ต่ำต้อยกว่าคุณนะคะ คือเขาอยากจะเหมือนกับว่า อย่าให้คุณดูถูกเขานะในเรื่องของอาชีพการงาน นะคะ ขอให้คุณตกลงปรงใจแต่งงานกับเขาโดยที่แบบเขาเป็นเด็กกะโปโล เป็นคนที่ไม่มีความร่ำรวยเลยประมาณนี้นะคะ ขอให้คุณเป็นคนดี เป็นคนจิตใจดี เป็นนางฟ้ายอมรับรักเขา แต่งงานกับเขาถ้าคุณเป็นผู้หญิง แต่ถ้านะคะ คนคนนั้นเป็นผู้หญิงแล้วคุณเป็นผู้ชายเนี่ย คุณขอให้เขาเป็นคนใจดี เป็นคนจิตใจดีใจอ่อน ยอมแต่งงานกับเขานะคะ และ ข้อที่ 4 เขา ขอให้คุณเนี่ยนะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่นิสัยดี นิสัยน่ารักนะคะ ถ้าเป็นภรรยาก็จะเป็นภรรยาที่ดีนะ ที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับ เรียกว่าไม่โกรธไม่เกลียดไม่ดุนะคะ เป็นคนที่ทัศนคติ ดีนะคะ คิดบวกนะ เป็นคนที่เหมือนกับ ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรกับเขาประมาณเนี้ยนะ เขาก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า คือจริงๆแล้วเขาเป็น The Emperor นะ ถ้าเขาเป็นผู้ชาย นะ เขาเป็นคนที่เหมือนกับยอมเป็นหัวหน้าครอบครัว ยอมหาเงินเข้าบ้าน นะ แล้วเขาก็เหมือนกับว่าอยากจะให้คุณเหมือนกับ อย่าโกรธนะคะ อย่าใช้อารมณ์ นะ อย่าเหมือนกับทำตัวข่มเขาอารมณ์นี้ ให้เป็นคนจิตใจดี น่ารักอ่อนโยนอ่อนหวาน เป็นภรรยาที่ดีให้กับเขานะคะ แล้วก็อย่ายึดติดอยู่กับพฤติกรรม ในอดีตของเขาด้วยนะ ว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้เนี่ย เคยเจ้าชู้ เคยผ่านชีวิต ครอบครัวมานะคะ คืออดีตช่างมันเถอะนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่า คือเขาพร้อมที่จะเป็นหัวหน้าครอบครัวให้คุณ เป็นภรรยาเป็นสามีที่ดีให้กับคุณนะ อย่าไปยึดติดกับอดีต นะ ความผิดพลาดชีวิตรักของเขานะคะ เขารักคุณมากๆเลย อยากจะให้คุณเชื่อใจเขา ไว้ใจเขานะคะ อย่ามองว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้ เป็นคน เสเพล เป็นคนหลายใจนะคะ อดีตนะคะ ขอให้คุณใจดีกับเขาเนี่ยประมาณเนี้ย และสิ่งที่เขาอยากจะขอพรนะคะ สิ่งที่เขาอยากได้นะ หรือว่าเป็นในเรื่องของ ความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าเป็นในเรื่องของ สิ่งของก็ได้นะคะ แล้วก็ มองว่าคนคนนี้นะเขาจะขอพรในเรื่องของความรักที่มีปัญหาเขาเคย น่าที่จะเหมือนกับว่าเขาเคยทำตัวไม่ดีทำตัวเจ้าชู้ ทำตัวสำมะเลเทเมานะทำตัวที่แบบไปหลอกคนนั่นทีไปหลอกคนนี้ทีให้หลงไหลหรือว่าไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคนอื่นๆมากมาย นะเขาก็เลยเหมือนกับขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะประมาณที่แบบ เหมือนอย่าให้คนเหล่านั้นน่ะนะคะหรือว่าบาปกรรมที่เขาทำกับคนเหล่านั้นมาส่งผลกับชีวิตรักของเขาตอนนี้เลยระหว่างคุณกับเขาเนี่ยขอให้เหมือนกับว่าเวรกรรมเหล่านั้นมันหมดไปมันจบไปอดีตมันก็คืออดีตนะอย่าให้มันสะท้อนย้อนกลับมาตอนนี้เวลานี้เวลาที่เขาเจอคนที่ใช่นะคะ เป็นพลังงานของการที่เหมือนเขาเคยไปมีความรักความสัมพันธ์ นะมีคนหลายคนเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์แล้วเขาเป็นคนเจ้าชู้อ่ะแล้วก็ไปหลอกให้คนอื่นมารัก นะประมาณเนี้ยก็เหมือนกับว่า ขอให้เวรกรรมตรงนั้นมันหมดไปนะจากชีวิตของเขา ตอนนี้เขาได้เจอคุณแล้วได้พบเจอคุณเป็นเนื้อคู่แล้วก็อยากจะให้ชีวิตครอบครัวของคุณและเขานะคะมันสงบสุข และเขาก็อยากจะเหมือนกับว่า มีชีวิต รักที่ดีมีความสุขนะคะอยากจะเหมือนกับ หมดปัญหาในเรื่องของความรักอะนะเขารอคอยคนที่ใช่นะ อยากจะเจอคนที่เป็นเนื้อคู่ของเขาจริงๆนะคนที่เข้ามาเยียวยาหัวใจความรู้สึกของเขา support ความรู้สึกของเขาเนี่ยนะเจอเนื้อคู่ขอให้คุณเป็นเนื้อคู่ของเขานะเป็นคนที่มาเติมเต็มความสุขให้กับเขาจริงๆนะคะคือเขากลัวว่าคุณจะไม่ใช่คนสุดท้ายเขาไม่อยากเหมือนกับจะมีปัญหากับคุณอีกนะคะอยากจะจบอยู่ที่คุณตรงนี้เวลานี้ไม่อยากจะไปดั้นด้นหาใครมาแทนคุณอีกแล้วอารมณ์นี้นะคะคืออยากจะให้คุณเป็นเนื้อคู่ของเขาและอยู่เคียงข้างเขาตลอดไปนะคะ และสิ่งที่เขาขอนะคะความรักที่เขามีให้กับคุณนะอยากจะให้คุณเหมือนกับ เข้าใจเขาอะนะคะเข้าใจความรู้สึกของเขานะแม้ว่าคุณจะเหมือนกับว่า ยังไม่เชื่อใจเขาไว้ใจเขานะคะเขาอยากจะให้คุณเหมือนกับ มั่นใจแล้วก็เชื่อใจในพฤติกรรมในคำพูดของเขานะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจเนี่ยให้คุณเหมือนกับยอมตกลงปรงใจที่จะรับรักเขานะแล้วก็รอเขานะถ้าคนคนนี้ได้ไปทำบุญนะคะขอพรเนี่ยคืออยากจะให้คุณเหมือนกับ อย่าไปมองหรือว่าอย่าไปฟังคนอื่นนะคะว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้เป็นคนนิสัยไม่ดีนะเขาคือแบบ เขาอยากจะให้คุณเข้าใจเขาอะว่าเขาเป็นคนดีเป็นคนที่รักคุณเป็นคนที่อยากจะอยู่กับคุณแต่งงานกับคุณนะคะแล้วก็ขอให้คุณเด็ดขาดนะมั่นใจในการกระทำคำพูดของเขาแล้วก็เหมือนกับ รอ นะรอการกลับมาของเขาหรือว่าถ้าหากเขาคนนี้นะไปทำกิจกรรมอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าไปสร้างเนื้อสร้างตัวไปเรียนหนังสือนะคะก็อยากจะให้คุณแบบ อย่าให้คุณไปเจอคนอื่นนะคะอยากจะให้คุณรอเขาอยู่ตรงนี้นะเป็นเนื้อคู่ของเขาคนเดียวเท่านั้น นี่คือคำอธิษฐานคำขอพรของคนคนนี้นะคะถ้าแบบคุณกับเขาได้มีโอกาสไปทำบุญร่วมกันนะคะ ก็ เป็นพลังงานของในเรื่องของการที่ขอพรเกี่ยวกับความรักนะคะเนื้อคู่ของคุณคนรักของคุณฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ